สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ GG วันนี้ก็จะมาวางแนวทางหวยลาวกับหวยฮานอยให้นะครับนะ งวดของวันที่ 2 เดือน 1 ปี 69 นะครับผม สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ 2026 ด้วยนะครับนะ ปีใหม่นี้แอดก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้รวยๆ ขอให้มีเงินมีทองเยอะๆ ขอให้โชคดีตลอดปีเลยนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนนะ ที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะ คอยเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะ สำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้วก็จะเข้าเป็นตัวรองนะ ได้ 5 6 7 นะ เอา 6 กับ 7 เป็นตัวเด่น ไม่เข้าเลย 6 กับ 7 ไม่มีเลย มาเป็นเลข 5 นะ ออกมา 41 54 เข้าตัวรอง 54 ตัวเด่นไม่เข้า เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันต่อเนาะ ตามลุ้นงวดนี้กันต่อ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนา กับหวยฮานอย งวดของวันที่ 2 เดือน 1 ปี 69 นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากหวยลาวกันก่อนเนาะ หวยลาวพัฒนานะ หวยลาวพัฒนา ลาวพัฒนานะครับ งวดนี้เด่น หวยลาวพัฒนาผมได้เด่น 3 ตัวนะ 901 นะ 901 นะครับนะ สูตรตัวเด่นนะ สูตรตัวเจาะนะครับ มากับ 45 4 5 2 4 5 2 3 7 นะครับ 4 5 4 5 2 3 7 นะ เอา 9 นะ 9 กับ 0 นะ 9 กับ 0 เป็นตัวเด่นนะ 1 ก็เป็นตัวรอง เอามาจับคู่กับ 4 5 2 แล้วก็ 3 ได้เลยนะ 2 3 4 5 นะ ลาวพัฒนานะครับนะ ก็ จบไปแล้วนะก็มีเท่านี้ 901 สูตรตัวเด่น 901 สูตรตัวเจาะ 42537 ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย ต่อไปก็จะเป็นฮานอยนะ ฮานอย ฮานอยนะครับก็มาเริ่มจากพิเศษ วันนี้ผมมั่นใจนะฮานอยเนี่ย ฮานอยนี่ผมต้องเข้าแน่นอนยังไงก็ต้องเข้าแน่นอน มีมาแน่นอนเนี่ย3 4 9พิเศษนะครับได้เด่น3 4 9สูตรตัวเจาะนะครับมากับ0 2 0 2 7 1แล้วก็8 0 2 7 1 8นะเอา3กับ4เป็นตัวเด่น3กับ4เป็นตัวเด่นมาจับคู่กับ9 0 9 0 7 9 0 7 1 9 0 7 1นะครับผม69เนาะ หลงปีแล้ว ปี69ปี69หวยฮานอยนะครับพิเศษนะก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย ปกติ ฮานอยนะครับปกติก็เหมือนกันเลย3 4 9สูตรตัวเด่นนะครับ3 4 9สูตรตัวเจาะ7 8 1 7 8 1 6 0 7 8 1 6 0นะครับเอา3กับ4เป็นตัวเด่น3กับ4เป็นตัวเด่นมาจับคู่กับ9 7 8 9 7 8 0นะครับ0ไหมหรือ1 1ดีกว่า9781นะครับผม ฮานอยนะครับปกตินะก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นฮานอย VIP เหมือนกันเลยเด้อ 493 493 นะครับ มากับ 01786 เหมือนกันเลยกับปกติ 01786 4 กับ 3 เป็นตัวเด่นจับคู่ที่ 9018 9018 นะครับผม หวยฮานอยนะครับผมนะก็จบไปแล้วสำหรับ 3 ตัวเด่น 3 ฮานอยนะต่อไปก็จะเป็นเม็ดเดียวนะ เม็ดเดียว พี่ๆไม่อยากจับหลายตัวนะก็เล่นเม็ดเดียวก็ได้นะ ฮานอยเม็ดเดียว เม็ดเดียวนะครับ วันนี้ก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็น 3 มากกว่านะ เอา 3 นี่แหละ 3 9 3 7 3 8 3 0 3 1 3 2 3 5 3 6 ตัวนี้นะครับ 39 37 38 แล้วก็ 30 39 37 38 30 นะครับผมสำหรับหวยฮานอยก็จบหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ ก็จบไปแล้ว ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ